รอบวันนะคะอย่างที่บอกค่ะแขกรับเชิญของเราอยู่กับเราตรงนี้แล้วนะคะพระเอกเงินล้านศรรามน้ำเพ
สวัสดีคร
ชร
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีคร
ับ
ค่ะ
ับ
ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห ก่อนอื่นเห็นน้องแบงค์อย่างนี้แล้วเนี่ยต้องขออนุญาตถามเนาะเรื่องราวก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับคณะของเราอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้
ได้ครับ ครับ
อืม
เป็นยังไงบ้างแล้ว
ตอนนี้ทุกคนก็เดินหน้าลุยงานเต็มที่เลยครับ
กำลังใจเต็มเปี่ยม
กำลังใจเต็มเปี่ยมครับ
พี่อะชอบดูวงเนี้ยก่อนที่เขาจะขึ้นแสดงเขาจะไล
ครับ
เออ
ฟ์แต่งหน้าแล้วพี่เคยเห็นแบบว่า
ค่ะ
แบบไลฟ์ไปด้วยแต่งหน้าไปด้วยแล้วแบบทำผมตัวเองไปด้วยอย่างนี้เลยเหรอ
เออเออเออ
ครับ ใช่
โหเก่งมาก
ถ้าเป็นนางเอกอะไรก็จะแบบทำผมทำอะไรใช่ไหมครับ ถ้าเป็นพระเอกก็จะแบบเขียนหัว
ค่ะ
อ่า
ใส่หัวมอญต่างๆ เครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
คือเราอยากให้คนดูได้เห็นเบื้องหลังก่อนจะขึ้นเวทีอย่างนี้ป่ะฮะ
ด้วยครับ แล้วก็แฟนคลับทุกคนเขาชอบ
อืม
เขาบอกว่า
อืม
เวลาดูแบงค์แต่งหน้าอย่างเงี้ยเพลินดี
อ่
จริงนะ
บางคนก็รอดูเขียนคิ้ว
า
บางคนก็รอปากแดงเงี้ยครับ
เออเออเออ
บางทีเขียนไปแล้วก็บอกพี่แบงค์คิ้วไม่เท่ากันนะ
<laughs>
เออน่ารักเนาะน่ารักเนาะ
ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรครับ เราวันนี้เราเน้นทรงสวยไปก่อน อย่าเพิ่งมาเอาเท่ากันวันนี้มันยาก
เออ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 
แล้วตอนนี้คิวงานนี่คือแน่นไปแบบถึงไหนแล้วเนี่ย
อืม
ถึงปี 70 แล้วครับ
ฮะเธอเมื่อกี้เธอบอกปีหน้าเจ็ด
ฮะ
ปีหน้าหน้าไงแม่เขาบอกปีหน้าหน้าหน้า
นี่ ปี67
ครับ
เฮ้ย
68 69 70
69
แล้วยังเรื่อยๆไง
เรื่อยๆครับ เรื่อยๆเดี๋ยวก็เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
อุ้ยวันนี้ดีใจที่มารอบวันน่ะลูกขอบคุณที่
เฮ้ย ก็นุ้ย
ๆยินดีครับ
มานะ
ก็ถึงบอกว่าเขาต้องแทรกคิวของเขา
เจียด
จริงๆแต่
อันนี้คือเวลานอนเขาถูก
อ๋อ
แบงค์
ป่ะแบงค์
วันนี้นอนไป2 ชั่วโมง
เธอไปปลุกเข้ามาเหรอแม่นุ้ย
เฮ้ย ฮะ
เธอไปปลุกเข้ามาเหรอ
อย่าดีแฟนคลับเขาเยอะ
แบงค์แต่แบงค์ต้องเล่นละครให้พี่ดูนะ
เอ
ได้ครับได้ครับ
หลังจากเรื่องที่แล้วจบไปอ่ะใช่ไหม
ห้ามทิ้งละครนะ
ก็
เออ
ติดใจไหม
รอโอกาสดีๆอยู่ครับตอนนี้ครับ
อ่
แต่โอกาส
จ้
า
ดีๆของแบงค์นี่เยอะมากเห็นบอกว่าจะมีไปโชว์ที่ญี่ปุ่นด้วย
า
ครับ งานไทยเอ็กซ์โปที่ญี่ปุ่นครับ เดือนสิงหาคม
ฮะ คือเอาทั้งคณะไปเลยเหรอ
ไม่ทั้งคณะครับ แบงก์ก็เป็นตัวแทนของคณะศรรามน้ำเพชร แล้วก็เป็นตัวแทนของพี่น้องอาชีพลิเกด้วยกันนะครับ
อ๋อ ครับ
ได้แบบเอาโชว์ไปโชว์ที่ญี่ปุ่น
อืม
นี่ก็จะได้แบบเป็นแบบเหมือนซอฟต์พาวเวอร์อย่างนี้เนาะให้ได้เห็นศิลปวัฒนธรรม
ครับ
ครับ แล้วก็ไปร่วมเดินแฟชั่นโชว์ด้วยครับ
ฮะ
โอ้ย
แฟชั่นโชว์ของ
อ่าฮะ
คุณซานี่ครับ ดีไซเนอร์ญี่ปุ่นครับ
อ๋
ว้าว
นี่ทำทุกอย่างแล้วนะแบงค์เหลือพิธีกร
อ แล้ว
อุ๊ย
แบงค์
ก็ว่าจะลองดูครับลองดีๆ
เฮ้ย
แบงค์อย่าทำถ้าคิวแบงค์อาจจะยาวไปถึงปี 67แบงค์อย่าทำ
แบงค์ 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 เห็นใจพวกพี่นะพวกพี่เล่นลิเกไม่เป็นนะ นะร้องเพลงก็ไม่ได้
แล้วพี่จะเหลืออะไร ไปนักข่าว
เฮ้ยอย่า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 
อย่า อันนี้การร่วมงานไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยทำให้แบงค์
เออ
มีเพลงเพลงนี้หรือเปล่า
จริงๆแล้วเพลงนี้
ใช่จุดเริ่มต้นนี้ป่ะ
มี plan ที่จะทำอยู่แล้วครับแต่ว่า
อืม
อ๋อ
พอได้มีโอกาสไปร่วมงานทางญี่ปุ่นก็เลยได้มีโอกาสทาบทามคาซูยะ
ค่ะ
บอยแบนด์ญี่ปุ่นมาร่วมโปรเจกต์เพลงใหม่แบงค์ด้วย
ทำไมถึงเลือกเป็นคุณคาซึยะ
ก็ คาซูยะเนี่ยก็เหมือนเป็นตัวแทนฝั่งญี่ปุ่น
ค่ะ
แบงก์ก็เหมือนเป็นตัวแทนของประเทศไทย
อ๋
ครับ
แล้วก็เหมือนมาได้มาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ ซึ่งคาซูยะเขาเป็นนักร้องด้วยเนาะ
อืม
เป็นใช่ครับเป็นนักร้องเป็นบอย
ครับ
ถูกไหม
แบนด์ครับ
อื
อ๋อ
ม
แล้วเพลงนี้ที่ทำขึ้นมาถือว่าเป็นโอกาสพิเศษส่งให้แฟนๆด้วยคือยังไงบ้าง
ครับ ก็เพลงนี้นะคะเป็นเพลงแนวใหม่เลยนะคะเป็นแนวป๊อปซึ่งแบงค์ต้องการให้แฟนคลับทุกคนเนี่ยได้ลองดูอะไรใหม่ๆบ้างแล้วก็เป็น
อืม
จริง
challenge ตัวเองด้วย
อ๋อ
ครับ ก็ เพลงพวงมาลัยก็เหมือนเป็นเขาเรียกว่าตอบแทนแฟนคลับให้แฟนคลับได้ดูอะไรใหม่ๆเขาก็จะได้แบบมีความสุขจะได้ไม่เบื่อด้วยดูแต่ลิเกอย่าง
ค่ะ
อ๋อ
เดียวฟังแต่ลูกทุ่งอย่างเดียวมาฟังเพลงป๊อปกันบ้าง
เพราะว่า ติดตามมา20 ปีอะถูกไหมเหมือนขอครบรอบ20
ครับ
ปีถูกไหม
ครบรอบ 20 ปีครับเดี๋ยวลอยกระทงปีนี้ก็ครบ21 ปีคณะศรรามน้ำเพชร
เฮ้ย
โอ้โห
พี่ไปช่วยแกะแบงค์ที่ติดมา
เออ
กับของขวัญได้ไหม
เออเออ
พี่ว่าจะต้องยิ่งใหญ่แน่ๆเลยแต่ว่าก็เรียกได้ว่าร่วมเฉลิมฉลองกันก่อนเลยกับ
เนาะ
ครับ
ซิงเกิลนี้
ครับ
ครับ
ถูกไหมพวงมาลัย
อืม
พวงมาลัยครับ
เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะคุยกันต่อรวมถึงวันนี้เนี่ยได้คุณคาซูยะเนี่ยมาร่วมพูดคุยกับเราด้วย
อืม
ใช่ครับ
งั้นขอฟังเพลงก่อนได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
โอเคเชิญเลยค่ะเพลงพวงมาลัยค่ะ
อ่า
อยู่ดีๆเธอก็มาทัก ชอบมาคุยชอบมาบอกรัก บอกกันว่าคิดถึงทุกวันทุกวันให้ใจฉันวุ่นวาย แต่พอบอกที่จะมาหา อยู่ๆเธอก็ดันมาหาย ปล่อยให้รอจนเช้าจนสายสุดท้ายก็ยังไม่มา จนป่านนี้เธอจะทำอะไรที่ใดจะล่องลอยไปไหนหรือว่าไปกับใครต่อใครที่ไม่ใช่ฉัน ที่จะบอกว่าเหงาไม่มีคนข้างกายก็เป็นแค่คำหวานที่พูดกับใครมากมาย เธออยู่ที่ไหนอ้อยไว้ฉันตามไม่ทัน เจ้าดอกไม้ประเดี๋ยวเธอหายแกล้งทำให้เจ็บใจฉันได้สิ่งดีโอ้เจ้าช่อมาลีคำนี้เธอไปที่ไหน ส่งกลิ่นหอมจนสานถึงสวงให้ใครก็อยากควงแม่พวงมาลัยเธอจะทำฉันทนไม่ไหวแล้วเธอ ที่เธอชอบมาบอกรักแต่จะว่าไม่หลอกนะที่ว่ามีแต่ผมนะเธอจริงจังหรือว่ายกยอกนะและที่บอกไปกับเพื่อนนะก็ไม่รู้ว่าเพื่อนไปที่เธอบอกจะมาแล้วเธอก็ให้ทำผมใจสลายโอ้จะพวงมาลัยเธอไปอยู่ที่ไหน มัวแต่ลอยไปตามลมไม่เขาเชยชมดอมดมและปล่อยผมคอยแต่ว่าเธอนั้นลอยลอยไปคลองไกล
その瞳に誘われ心奪われ迷宮入りする My sweetheart 鮮やかに咲く華麗な姿、君はまるでそうジャンプパンティップ、いくつもの視線奪ってく髪に飾った一夜花、とても愛しい美しい桜のように雨が降る、そしていつか君は舞う。
แม่ดอกไม้บานเธอช่างงามมากมายแต่พิษของน้องทำพี่แทบตรอมใจตายโอ้แม่ดอกรักแค่ดอกเดียวพี่ยังไม่ไหวแต่นี่แม่พวงมาลัยพี่คงมาลายละครับลาเออ เออ เออ เจ้าดอกไม้ประเดี๋ยวเธอหายก็ทำให้เจ็บใจฉันไร้สิ้นดีโอ้เจ้าช่อมาลีคำนี้จะไปที่ไหน ส่งกลิ่นหอมจนสายถึงสวงให้ใครก็อยากควงแม่พวงมาลัยแต่จะทำฉันทนไม่ไหว แล้วเธอ โอ้แม่พวงมาลัย เธอไปอยู่ที่ไหน โอ้แม่พวงมาลัย เธอไปอยู่ที่ไหน
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะต้อนรับน้องัคาซึยะ
บสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ด้วย
เชิญล่ามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
คุณเล็กสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเพลงน่ารักมาก
โอ้ยแม่ป้าตอนนี้จิตใจ
เฮ้ย character
โยตาです
ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
ละมุนเฮ้ยจิ้นน่ะ
よね。
เฮ้ยทำไมดูจิ้นน่ะงั้นเดี๋ยวทักทายคุณคาซูยะก่อนละกันนะค
<laughs>
はい、とりあえず、カスヤさんの方にちょっとご挨拶
ะ
はい。
失礼しますね。
ผมชื่ออ่ะสวัสดีครับ
ค่ะ
ผมชื่อคาズヤครับ
ค่ะ
ผมมาจากญี่ปุ่นครับ
โอ
よろしくお願いします。
้ ค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยหล่อมากๆถามคุณคาซูยะครั้งนี้กับการร่วมงานกับน้องแบงค์นิดนึงค่ะ
อืม
ในการตัดสินใจมาร่วม featuring แล้วก็
อืม
ในช่วงของแรปในเพลงนี้ด้วยพวงมาลัยค่ะ
はい、พวงมาลัยという歌ですね。一緒に、活動とかをさせていただいて、そしてラップバースに関するの感想ですね。ちょっと聞かせていただいていいですか？
はい、今回日本語で、タイの音楽に参加できるということで、今回日本の桜とタイの桜を、一緒に交えて男の、叶わない恋という、歌詞を、自分で書いて、参加することができてとても嬉しいです。はい。
คือจริงๆรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าคราวนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้เขียนภาษาญี่ปุ่นเข้าไป
อืม
ในท่อนแรปเข้าไปในเพลง
ของเพลง
เขียน
ไทย
ไทย
เองครับเขียนเอง
ใช่ซึ่งเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องซากุระญี่ปุ่นกับซากุระไทยแล้วก็เรื่องของความรักนะคะซึ่งเขาเป็นคนเขียนเองด้วยครับ
โอ้โห
โอ
โอ
เหมือนเมื่อ้
้
ย
กี้ท่าที่มองขึ้นไปนั่นใช่มองซากุระล่วงปะ
あ、さっきのポーズはですね、
ใช่
はい。
これは桜とかは落ちるのポーズですか？歌を歌ってるだけで。
ないですね
คาซูยะบอกไม่ใช่
楽しんでました。
いえ
เราจินตนาการ
เขาจินตนาการ
ไอ้แม่ไทยเราจินตนาการเด่น
そういう想像力ありますね。
แม่
発想ありますね。
เออ
ไทยแม่ไทย
เขาบอกว่าแค่แบบว่าจิแบบว่าไอ้นี่ไปกับเพลงเฉ
อ๋อ
ย
feeling feeling feeling
feeling
feeling
ๆฟินไปกับเพลงเฉยๆ
feeling เฮ้ยและการร่วมงานครั้งนี้เป็นไงเราได้แบบว่าสอนภาษาไทยอะไรเขาอะไรอย่างนี้ไหมคะแบงค์จ๋า
โอ้ ก็ยังไม่มีเวลาอะไรขนาดนั้นเลยครับแต่ว่าคาซูยะก็กำลังศึกษาภาษาเรียนภาษาไทยอยู่
เหรอ
ฮะ
ค่ะ
ครับ แบงก์ก็ตอนแรกก็จะเรียนภาษาญี่ปุ่นแต่
ค่ะ
อ่า
พอรู้ว่าคาซูยะกำลังเรียนภาษาไทย
ค่ะเราก็เลย
เราก็เลย
ก็เลย
คิดว่า
เลิกเรียนภาษาญี่ปุ่นไปแล้วแล้ว
なんか
คาซูยะน่าจะได้ภาษาไทยก่อน
เราสอนอะไรเขาบ้างจ้าแบงค์
タイ語とか教えたりすることをしてなかったんですか？
แบงค์เหรอครับ แบงค์ สอนคาซูยะร้องลิเกครับพาไป
あー
ฮะ
ฮะ
ขึ้นเวทีลิเกมาแล้ว
リケとか歌歌える
เหรอ
เฮ้ย
ということを
จริงๆครับ
แล้วเขาร้องได้ไหม
教えましたよ。
ร้องได้ร้องได้ครับ
リケの歌歌えられますか？はい、ちょっと見せてもらっていいです
โชว์หน่อยไหมโชว์หน่อยไหม
ผมคาซูยะ
か？
ポムカズヤ
มาฝากหัวใจ
เออ
マワフワチャイ
ยินดีที่ได้พบกัน
อินดีดีดาไทยพบกัน
ยาวแล้ว
แต่งลิเกออกไปแสดงหน้าเวทีด้วยครับใช่ให้ได้แบบแลกเปลี่ยนแลก
โอ้
ได้
เปลี่ยน
อ๋อนี่เหรอ
พวงมาลัยไหม
นี่ครับเนี่ย
あとพวงมาลัยとか花輪とかかけてもらいましたか？
はい。
いただきましたか？
いただきました。
ได้พวงมาลัยครับ
はい。
ได้พวง
อ๋
ได้รางวัล
มาลัยนะ
อ
ด้วย
ว่าไม่ได
คาเซีย
้
เฮ้ย
ต้องถามคนนี้ตื่นเต้นไหมอะรู้สึกยังไงตอนนั้นที่ขึ้นไปฮะ
なんか気分はどうで
เฮ้ยได้ปีกได้
<laughs>
したか？
ปีก
ワクワクとかしましたか？
いや、もう歓声がすごくて、もう一生の思い出になったので、もらったフラワーは家族に渡して実家に飾ってあります。
ค่ะเขาบอกว่าตอนนี้พวงมาลัยที่ได้เนี่ย
はい。
ค่ะ
เขาเอาไปไว้ที่บ้านครอบครัวเขาไว้กับครอบครัวเขาเลยเขา
อ่า
อืม
บอกว่ารู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่ามีเสียงร้องเสียงเชียร์เสียงร้องเพลงร่วมกันเนี่ยเยอะแยะเลยนะคะจากผู้ชมครับ
โอ้ อ๋อแม่ยกว่าไงแบงค์เมื่อเราเอาคาซึยะขึ้นเวที
โอ้ย ทุกคนชื่นชอบอยู่แล้วครับเพราะว่า
ครับ
โอ้โหแฟนคลับเขาชอบ
อืม
คนสวยคนหล่ออยู่แล้วแฟนคลับ
อืม
แล้วเขาก็น่ารักเนาะ
แล้วก็ใช่ครับคาซูยะก็เต็มที่มากๆเลยแบงก์ก็บอกว่าไม่ต้องเครียดไม่ต้องกดดันเลยคือ
ครับ
อืม
เราแบบว่าได้มาสัมผัสกับวัฒนธรรมไทยก็คือลิเก
ค่ะ
อืม
ไม่เป็นไรผิดพลาดอะไรคือใช่ครับทุกอย่างต้องการความเป็นธรรมชาติ
น่ารัก เราเอ็นดู อ่าเมื่อสักครู่นี้กับเพลงพวงมาลัยเราเห็นมีท่าเต้นด้วยเหรอ
คนก็จะ มีท่าเต้นด้วยครับ
เออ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 
อุ้ยยังไงอะ
あと พวงมาลัยってという
so cute so cute
なんか踊り方とかもありますよね、コレオが。
เจ้าแม่ TikTok คุณพลาดไม่ได้นะ
เดี๋ยวให้ทั้งคาซึยะและแบงค์
เอ้ยเมื่อกี้แม่เขาซ้อมแล้วนะ
สอนแม่นุ้ยหน่อย
ได้เลยครับ
あ、ちょっとヌイさんの方にTikTok のダンスのチャレンジ
เออเพราะว่า ไม่ใช่แม่คนเดียวนะเห็นพี่ด้ากับพี่คิม
เออ
教えてもらっていいですか？
ก็ยืนดูอยู่
แม่ยกอีกสองท่านทางนั้น
เออก็ยืนดูอยู่เช่นเดียวกันโอ
ซ้อมไหมคะ
เออ
ครับ
เคอ่ะเชิญค่ะ
นะฮะ เจ้าดอกไม้ประเดี๋ยวจะหายแกล้งเธอไม่เจ็บใจฉันได้สิ้นดี โอจะช่อมาลีคำนี้เธอไปที่ไหน ส่งกลิ่นหอมจนสานถึงสวง ให้ใครเขาอยากควงแม่พวงมาลัยเธอจะทำฉันทนไม่ไหว
โอ้ยไม่ไหว
แล้วเธอ
เฮ้ ย
น่ารักน่ารักครับ
น่ารักแล้วเต้นง่ายเธอลองสิ
ง่ายง่ายง่าย
เอาแค่นี้ก็พอหรือ
เดี๋ยวเวลาหมดเดี๋ยวเวลาหมด
อ๋อเดี๋ยวเวลาหมดเดี๋ยวเวลาหมดเดี๋ยวค่อยไปสอนกันอีกทีนึง
ฉันใช้เวลานาน
ในการจำใช่ไหมให้ฝากเพลงนี้เลยดีกว่ากับแบงค์ค่ะ
ครับ แบงค์ฝากเพลงพวงมาลัยด้วยนะครับเพลงนี้นะครับแบงค์นะครับ คาซูยะมา featuring ด้วยนะครับกับเพลงนี้สามารถรับฟังได้ที่
ครับ
YouTube นะครับแบงค์สอน Official นะครับก็ไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ
จ้า ค่ะคุณพิชยาฝากนิดนึง
はい、あとพวงมาลัยですね。最後の一言もお願いいたしますね。
はい。ฟังเพลงพวงมาลัย เยอะนะครับ
ฟังเพลงพวงมาลัยเยอะๆนะครับ
เยอะๆนะครับฮะ
อ๋อ
Instagram KZY8111 TikTok คาซยา
ได้ไหม
ไทยแลนด์ ขอบคุณครับ
K K
ฝากอินสตาแกรม
Instagram KSY1111
KZ
อ๋อ KZY
KZY 8111แล้วก็ TikTok คาสยาไทยแลนด์ค่ะฝากด้วยนะคะ
8111 อ๋อ อ๋อคาสยาอีกสักหนึ่งเพลงเอ้ยอีกสักหนึ่งคำภาษาไทยเนาะรักผมน้อยๆแต่รักผมนานๆนะครับ
あとタイ語ですね。รักผมน้อยๆแต่รักผมนานๆนะครับお願いできますか私は長くですね愛し続けてくださいねという
はい。
รักผมน้อย
รักผมน้อย
ラップのน้อย
ๆแต่รักนานๆนะครับ
แต่
เป็นนั่นนั่นนั่นนะครับ
จุ๊จุ๊
จุ๊บ
จุ๊จุ๊
จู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 
จุ๊บ ก็คือคาซึยะทำทุกอย่างที่เราบอก
何でもかんでもやってくれますね。
น่าเอ็นดูมาก
เอาเก็บฝากติดตามเพลงนี้นะคะ
かわいい
แล้วก็น้องแบงค์ศรรามแล้วก็คาสยาด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ありがとうございました
ขอบคุณคร
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ับ
ขอบคุณพี่เล็กด้วยนะค
ありがとう。
ขอบคุณค่ะ
ะ